สวัสดีครับนี่รับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์กลางสัปดาห์นะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านทำลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับชนะสเปอร์ด้วยสกอร์ 2-1 นะครับโดยได้ประตูชัยจากทรอสซานะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกเลยครึ่งหลังก็เล่นยันสกอร์อยู่นะครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมก็คว้า3แต้มไปได้แล้วก็เป็นการทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเลยนะครับได้กดดันลิเวอร์พูลมาเหลือ4แต้มแล้วนะครับแม้ว่าจะเตะมากกว่า1นัดก็ตามโดยในรายละเอียดเกมวันนี้นะครับมีอะไรกันบ้างแล้วก็มาเริ่มดูกันเลยดีกว่าเริ่มที่11ตัวจริงกันก่อนฝั่งอาร์เซนอลวันนี้นะครับระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเดวิดรายาหลัง4คนกาเบรียลมากันเยสจับคู่วิลเลียมซาลิบาแบ็กซ้ายมาลูอิสเกลลี่แบ็กขวาจูเลียนทิมเบอร์กองกลาง3คนโทมัสปาเตเดแคนไรส์มาติโนเดกาดส่วน3ประสานในเกมรุกเรียนโดทรอสซาราฮิมสเตอร์ลิงและคายฮาวเวตนะครับถือว่ามีปัญหาในการจัดทัพก็ จะเป็นตรงข้างหน้านะครับหลักๆเลยซาก้ากับเชซุสเจ็บใบยาวทั้งคู่นะครับ ทางแบ็กซ้ายยังไม่ได้คาราฟิโอรี่คืนมานะครับก็เลยเป็นชุดคารา ลุยส์เกลลี่เนี่ยลงต่อเนื่องเลยนะครับแดนบนก็ต้องถึงมีราฮิมสเตอร์ลิงนะครับที่ปีนี้แทบไม่ได้ลงเลยนะครับกับอาร์เซนอลน่ะแล้วช่วงนี้โปรแกรมมันต้องชุกด้วยทางอาร์เตต้าเลยเลือกพักมาติเนลลี่ไปก่อนในเกมวันนี้นะครับแล้วใช้ทรอสซาเนี่ยออกสตาร์ททางฝั่งซ้ายไปคายฮาวเวตก็กลับมานะครับ หลังที่ กลับมาแล้วในการกับแมนยูนะครับแต่ในลีกล่าสุดเนี่ยก็เป็นเชซุสนะครับก่อนที่เขาจะเจ็บออกไปนะครับภาพรวมก็เป็นประมาณนี้ ส่วนทางสเปอร์นะครับก็ระบบ 4-3-3 เหมือนกันผู้รักษาประตูอันโทนินคินสกี้หลัง4คนอาชีเกรจับคู่ราดูดากูชินแบ็กซ้ายเชสเปนแบ็กขวาเปโดปอโรกองกลาง3คนอิบิซูมาลูคัสเบิร์กวาลปามาตาซาส่วน3ประสานในเกมรุกซอนเฮงมินเดียนคูลูเซฟสกี้และโดมินิกโซลังกี้นะครับทางสเปอร์เนี่ยก็ยังคงข้างหลังมีปัญหาอย่างต่อเนื่องนะครับอูโดกี้โรเมโรฟันเดอร์เฟนไม่หายสักคนหนึ่งก็เป็นชุดนะยึดมาระยะหนึ่งละนะครับเป็น back four ที่เฉพาะกิจไปยาวๆช่วงนี้นะครับ ส่วน ตรงกลางเนี่ยก็ drop แมดดิสันในวันนี้นะครับแล้วใช้เบิร์กวาวที่เล่นดีในช่วงหลังมาเนี่ยก็สตาร์ทอย่างต่อเนื่องนะครับแดนบนก็ค่อนข้างตามคาดนะครับโดยมีทีเด็ดอีกคนก็เป็นเบนันจอห์นสันนะครับอยู่ในม้านั่งสำรองเหมือนกันภาพรวมเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรูปเกมวันนี้นะครับถ้ามัดรวมเป็น90นาทีก่อนเลยเนี่ยผมก็มองว่าเป็นเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยก็ กลับมา bounce back แล้วก็เรียก ความเป็นจิตวิญญาณพวกเขาเนี่ยที่การลุ้นแชมป์ได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับใน90นาทีเนี่ยครองสถานการณ์ควบคุมเกมไว้ได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับวันนี้ผมมองว่าไม่ได้มีช่วงไหนที่สเปอร์เนี่ยจะได้กดแบบหนักๆจริงๆจังๆเลยนะครับจะมีแค่ช่วงสั้นๆเนี่ยในช่วงครึ่งแรกมีช่วงนึงเดี๋ยวไปเล่าตรงนั้นนะครับแต่ผมมัดเป็นภาพรวมก่อนก็คือ อาร์เซนอลเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยในเกมวันนี้นะครับโดยมาลงรายละเอียดครึ่งแรกเนี่ย ก็เปิดมาเนี่ยคือมาได้ดุดันตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับคือโหมกระหน่ำเลยนะครับเกมรุกเนี่ยมาทุกที่ทุกทางแต่ก็ปัญหาของอาร์เซนอลยังอยู่นะครับก็คือการไม่มีตัวหน้ากองหน้าตัวเป้าเนี่ยก็ พอมันขาดตัวอย่างเงี้ยไปนะครับความคมความอันตรายต่างๆเวลาจะจบสกอร์ในแดนสุดท้ายเนี่ยมันก็ยังไม่ได้โจ่งแจ้งมากนะครับในตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีโอกาสทองอะไรชัดเจนเท่าไหร่แต่ถือว่าบุกมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนทางสเปอร์เนี่ยก็ถือว่ารับเต็มสูบเลยนะครับเกมสวนกลับเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับปกติสเปอร์นะครับ เล่นกับทีมที่แบบเกมตรงกลางตัดไม่ได้เนี่ยเขาจะสวนได้ตลอดนะครับแบบหลายๆทีมในลีกฤดูกาลนี้ที่เห็นเลยแบบแมนซิตี้ถ้ามันเข้าล็อกเข้าเป้าหน่อยเนี่ยก็จะสวนมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่กับอาร์เซนอลที่มีเดคแลนไรซ์ในตรงกลางปาเต้อย่างเงี้ยนะครับก็ค่อนข้างแน่น คือ เกมสวนกลับเนี่ยตัดไปได้เลยสำหรับสเปอร์นะครับคือบังคับเล่นเกมรับสถานเดียวเลย ซึ่งช่วงเวลาที่เป็นช่วงยากของสเปอร์เนี่ยก็ผ่านไปราวๆ20 นาทีนะครับพวกเขาหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มตั้งเกมได้ดีมากขึ้นนะครับอาร์เซนอลก็ ตรงนั้นจะเป็นช่วงที่ผมจะลงตรงนี้เลยนะครับว่าเป็นช่วงที่อาจจะโดนสเปอร์เนี่ยตั้งเกมได้ดีที่สุดในเกมวันนี้แล้วก็คือช่วงนาที 20 ถึงประมาณ 25 26 27 ตรงเนี้ยผมว่าตรงเนี้ยสเปอร์ คุกคามอาร์เซนอลได้ดีที่สุดละในเกมวันนี้นะครับโดยตรงเนี้ยจะมีโอกาสจากสเปนเปิดมาแล้วกาเบรียลจิ้มทิ้งออกไปถ้าไม่จิ้มออกไปเนี่ยจะมีโดมินิกโซลังกี้ชาร์จลูกเนี้ยครั้งหนึ่งนะครับแล้วนาทีถัดมาเลยเนี่ย คูรูเซฟสกี้ยิงนะครับลายาก็เซฟเนี่ยโหถือว่าได้โหมมาหนักๆเลยก็ตรงนี้นี่แหละครับ แล้วก็อีก4นาทีถัดมานะครับก็เป็นจากจังหวะที่ปอโร่ได้เปิดบอลเข้าไปข้างในนะครับแล้วเป็นซาลิบาสกัดบอลมาเข้าทางซอนเฮงมินนะครับที่ยิงซัดเข้าไปเลยนะครับฉลับโทมัสปาเตเปลี่ยนทางลายาก็ถือว่าเซฟลูกนี้ไม่ไหวนะครับด้วยวิถีของบอลที่มันเปลี่ยนทางนะครับเลยนั่นแหละครับเป็นลูกนำของสเปอร์ไป1-0นะครับจากช่วงที่สเปอร์พอผ่านช่วงที่ยากที่สุดในเกมต้นเกมมาได้แล้วเนี่ยพวกเขาก็มาตั้งเกมได้เร็วแล้วก็ยิงได้ในช่วงเวลาตรงนี้พอดีนะครับเลยทำให้พวกเขาถือว่าทำได้ดีเลยนะครับในการมานำตรงนี้ไปก่อน 1-0 แต่ต้องบอกว่า พอนำไปแล้วเนี่ยเกมพวกเขาก็กลับไปเหมือนเดิมนะครับคืออาร์เซนอลเนี่ยครองสถานการณ์ได้หมดนะครับแต่ก็ มีปัญหาใน open play ต่อเนื่องนะครับก็ต้องเน้นย้ำจุดนี้จริงๆอาร์เซนอลเนี่ยว่า เจาะได้ยากมากๆนะครับกับคือพวกเขาเนี่ยมีปีกที่ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทรอสซาสเตอร์ลิงเนี่ยแต่ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะบอกว่าขาดความมั่นใจก็บอกได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าแพ้ในคาราบาวคัพมากับนิวคาสเซิลแล้วมาต่อเนื่องกับแมนยูเลยเนี่ยมันก็ทำให้ความมั่นใจของทีมเนี่ยตกลงมาพอสมควรนะครับจะเห็นได้ชัดเลยวันนี้นะครับคือ open play เนี่ยคือมีปัญหาด้วยแหละ แต่ความไม่มั่นใจวันนี้มันผสมไปด้วยเนี่ยทำให้ในช่วงที่ยังยิงไล่ขึ้นมาไม่ได้เนี่ยตามอยู่ 1-0 นะมันดูที่จะแบบอึดอัดอยู่ ไปเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งผมก็มองว่ายิ่งยื้อยิ่งนานเท่าไหร่เนี่ยอาร์เซนอลก็ดูจะไม่ดีแน่ๆนะครับแต่จุดแล้วจุดรอดนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยมันมีจุดที่ดีอยู่ก็คือเขาเนี่ยยังคงเรียกเตะมุมเรียกฟรีคิกได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่ง รวมๆกันแล้วเนี่ยได้เตะเกือบ10ครั้งได้นะครับทั้งเตะมุมแล้วก็ฟรีคิกทั้งหมดเลยนะก็ต้องบอกว่าสเปอร์ตรงนี้เป็นจุดที่เล่นไม่ละเอียดเลยนะครับเพราะว่าเสียค่อนข้างถี่และบ่อยมากๆนะครับซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีทีเด็ดจากตรงนี้อันตรายแค่ไหนจากที่ทำมาในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งจากราวๆในเกือบๆ10ครั้งนี่นะครับมันก็มาสัมฤทธิ์ผลนะครับเป็นจุดเปลี่ยนพวกเขาก็ยังคงมีทีเด็ดอยู่จริงๆนะครับจากเตะมุมในนาทีที่40เนี่ย มันทำให้เกมโมเมนตัมเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้นะครับจาก จังหวะเตะมุมของเดแคลนไรซ์นะครับจากที่พยายามได้เปิดอยู่หลายต่อหลายทีนะครับคราวนี้ก็เข้าสูตรเรียบร้อยนะครับเปิดเข้ามาเข้าหัวครับเป็นมากันเยสที่เสาไกลนะครับบอลฉลับโดมินิกโซลังกี้นะครับกับราดูดากูชินเนี่ยก็ดูไม่ทันเหมือนกันว่าฉลับใครเข้าไปนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็วิถีบอลเข้าประตูนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับเครดิตจากไลฟ์สกอร์แล้วก็หลายๆเว็บเลยก็ให้เป็นการทำเข้าประตูตัวเองของโดมินิกโซลังกี้ไปนะครับแต่ผมว่าเครดิตโดยส่วนตัวผมเนี่ยมันก็คือความสามารถของกาเบรียลนี่แหละครับที่โอ้โหไม้ตายเขาจริงๆนะครับที่ ลูกโขกเนี่ยไว้ใจได้จริงๆนะครับก็นั่นแหละครับลูกนี้ก็เป็นการตีเสมอกลับมา 1-1 แล้วก็อย่างที่บอกโมเมนตัมพลิกกลับมานะครับเป็นอาร์เซนอลเนี่ยที่ได้ใจเลยนะครับเสียงเชียร์ก็มาแล้วใช้เวลาตรงนี้ได้ดีมากสามารถพลิกแซงขึ้นนำได้เลยนาที 43 นะครับไม่ต้องรอนานจากจังหวะที่ปาเต้นะครับตัดทางอีฟบิซูมานะครับได้แล้วก็มาให้โอเดกาดจ่ายต่อเลียโดรทรอสซาทางฝั่งซ้ายลากมาอีกนิดก่อนที่จะยิงเล่นทางเข้าไปนะครับกินสกี้ก็เซฟไม่ไหวด้วยความแรงของบอลนะครับก็เป็นการพลิกแซงครั้งแรกของอาร์เซนอลในเกมวันนี้2-1นะครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยการนำด้วยสกอร์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นการฉวยโอกาสได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับยิงได้แล้วก็เอาให้ตายเลยซึ่งก็นั่นแหละครับปิดได้เลย 2-1 นะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมา ก็อาร์เซนอลพยายามจะหาลูก3นะครับโดย โอกาสยิงเนี่ยต้องบอกว่าภาพรวมในครึ่งหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยพอสมควรเลยนะครับด้วยความที่อาร์เซนอลเนี่ย ก็ปีนี้เราจะเห็นกันแล้วนะครับว่าจะไม่ได้บ้าบุกแบบเหมือนในปี2ปีก่อนที่ขึ้นมาแล้วไม่ได้มีความคาดหวังอะไรขนาดนั้นนะครับพอในช่วงปีนี้เนี่ยมันต้องจริงจังแล้วการลุ้นแชมป์มากขึ้นเนี่ยเขาก็จะเล่นแบบเน้นผลรัดกุมมากขึ้นนะครับซึ่งก็นั่นแหละครับมาเลยทำให้โอกาสยิงที่มีเนี่ยน้อยลงนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าโอกาสที่พวกเขามาเนี่ยมันยังคงโอเคอยู่ในมุมของผมนะครับเพราะว่ามันมาได้เรื่อยๆเนี่ยมันทำให้ ถือว่าไม่ได้เป็นการเล่นแบบรับจนเกินไปอย่างเงี้ยนะครับมันเลยถือว่าโอเคในมุมของผมนะครับคือสเปอร์เขาก็แก้เกมมาตั้งแต่พักครึ่งเลยนะครับส่งแบบเบนันจอห์นสันกับเจมส์แมดิสันลงมาแทนอีพิซูมากับปาร์คมาตัสซานะครับแล้วช่วงครึ่งเวลาหลังนะคือเอาเบิร์กวาวเป็นกลางรับตัวเดียวเป็นกลางรุกคู่2คนแมดิสันกับคูรูเซฟกี้แล้วปีกเป็นซอนกับทางจอห์นสันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการแก้เกมที่เหมือนกับจะพยายามบุกพยายามโหมตัวรุกขึ้นมาให้เต็มสูบนะครับแต่วิธีการเล่นเนี่ย มันดูเหมือนเดิมเลยนะครับคือแทบไม่ต่างกันเลยนะครับในรายละเอียดที่แก้กันมาแล้วนะคือ บุกถ้าเทียบครึ่งหลังเนี่ยผมว่าน่าจะ อาการหนักกว่าครึ่งแรกซะอีกนะครับที่มีเวลาในช่วงนาที 20 ถึง 25 ในตรงนั้นดูได้น้ำได้เนื้อกว่าที่เปลี่ยนลงมาเหมือนกับจะเอาลุกเต็มสูบนะแต่ไม่ได้ลุกอะไรเลยนะครับก็ ส่วนหนึ่งชมอาร์เซนอลไหมว่าเกมรับเขาแน่นปีนี้ก็ต้องใช่แหละครับแต่แบบสเปอร์คือเกมมันต้องมีทิศทางที่ดีกว่านี้นะครับอันนี้คือแบบโอ้โหไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็พูดถึงโอกาสที่น่าสนใจในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสที่จะฉีกหนีเป็น 3-1 หลายครั้งนะครับแต่ก็นั่นแหละครับ ปัญหา open play นะก็พูดรอบที่3ในคลิปวันนี้นะครับ ก็ยังคงอยู่นะครับมันก็เป็นจุดที่มกรานี้ตลาดยังไม่ปิดนะครับคงจะต้องเสริมจริงๆอะครับอาร์เซนอลเพราะว่าถ้ามันเป็นเกมลักษณะแบบนี้เนี่ยมันปิดเกมไม่ได้แล้วมันจะไม่ใช่จบอย่างนี้ในหลายๆเกมในอย่างในเกมวันนี้เนี่ยนะสิครับแบบวันนี้มีเดคเคนไรส์กับบริการได้ยิงนะครับในช่วงครึ่งหลังนะ 7-2 7-3 ตามลำดับนะครับคินสกี้ก็เก็บเซฟได้หมดเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับโอกาสที่มาเนี่ยมันไม่ได้มาจากกองหน้าเลยนะครับมันมาจากแบบกองกลางตัวปีกอะไรเงี้ยส่วนใหญ่นะครับ ก็เลย ควรจะมีอย่างน้อยนะก็กองหน้าอาจจะไม่จำเป็นต้องเอามาแบบเป็นตัวคาดหวังแบบกิโอเคเรสอะไรอย่างงี้ก็ได้เพราะเขาอาจจะไม่ปล่อยมานะครับแต่เป็นแบบ ประเภทอายุเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยเอามาแก้ขัดแบบมาดริดตอนมีโคเซลูอะไรเงี้ยไปก่อนก็ได้นะครับในช่วงตรงเนี้ยผมคิดว่ามันจำเป็นมากๆเลยจริงๆถ้าสมมติว่า ต้องการที่จะทำให้สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์เนี่ยมันนี่ต่อๆไปนะครับเพราะว่าผมมองว่าถ้ามันเกิดเกมอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย มันจะไม่จบแบบเดิมนี่แหละครับมันจะมีเกมแบบไบรตันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ นั่นแหละครับมันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับแต่ก็ยังดีวันนี้นะครับที่ต้องบอกว่าสเปอร์ในประสิทธิภาพในเกมรุกนี่ไม่ไหวเลยนะครับจะมีเสียวช็อตเดียวเลยในช่วงครึ่งเวลาหลังคือเปโดปอโลนะครับเติมมายิงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับซึ่งบอลก็ไปชนเสาแล้วก็ออกไปนะครับ พอหมดช็อตนี้แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับวันนี้อาร์เซนอลก็ ถือว่าหลังจากนั้นก็ใช้วิชาแบบสไตล์ dark art แบบแอตเลติโกมาดริดนะครับคืออาร์เตต้าเนี่ยเก่งตรงจุดนี้อยู่แล้วนะครับพยายามจะเล่นกับเวลาอะไรเงี้ยก็ทำได้ดีนะครับถือว่าเล่นตรงนี้ได้ดีเลยนะครับเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยสเกลลี่ออกซินเชนโก้ลงก็เผาเวลาไปได้เยอะ นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับก็จบด้วยสกอร์ในครึ่งแรกนะครับคว้าชัยชนะไปได้ 2-1 นะครับ ก็สรุปสิ่งที่เห็นในวันนี้ผมว่าก็อาร์เซนอลชนะอาจจะเป็นวันที่มึนๆหน่อยจากเรื่องของสภาพจิตใจก็อย่างที่บอกไปนะครับอาจจะยังไม่ได้ดูดีมากในช่วงหลังมานี้นะครับ แต่ก็ผมมองว่าการชนะอย่างน้อยวันนี้ มันจบด้วยชัยชนะคือสำคัญแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมใหญ่แล้วก็การชนะในเกมแบบนี้มันจะส่งผลต่อ mentality มากนะครับในอนาคตต่อไปว่า ในการ เก็บแต้มยาวๆเนี่ยถ้าสมมติแบบไปสะดุดเกมนี้อีกเนี่ยผมเกรงว่ามันจะไปยาวๆอีกนะครับซึ่งการกลับมาในเกมนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับถึงจะมึนๆหน่อยแต่สุดท้ายเก็บ3แต้มได้ถือว่าจบนะครับในเกมวันนี้สำหรับทางทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ถ้า พูดถึงผู้เล่นที่ผมว่าสำคัญในวันนี้เนี่ยก็คงจะให้เป็นกาเบรียล มากันเยสนะครับ คือ รับหมดนะครับทั้งจะมีส่วนทำประตูเกมรับอะไรเงี้ยผมว่าเขาสำคัญที่สุดแล้วในวันนี้สำหรับทางอาร์เซนอลนะครับคือทำให้โมเมนตัมในเกมเนี่ยกลับมานะครับแล้วในช็อตการเล่นเกมรับเนี่ย ก็สำคัญหมดนะครับในมุมของผมเนี่ยคือเล่นได้ดีแบบสุดๆเลยสำหรับกาเบรียลในวันนี้นะครับก็โดยส่วนตัวนะครับผมจะให้เขาเป็น Man of the Match นะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะสำคัญจริงๆกับ แบบถ้าไม่ได้ลูกแบบเตะมุมอะไรอย่างนี้มาเนี่ยอาร์เซนอลปีนี้ต้องบอกว่าไม่มีกาเบรียลเนี่ยโอ้โหหลายต่อหลายเกมเนี่ยน่าจะไม่ได้มีแต้มออกกลับมาอะไรอย่างนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เนี่ยวันนี้ผมก็เป็นหนึ่งวันที่กาเบรียลยังคงเป็นคนนั้นอยู่นะครับที่ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยยังคงเดินหน้าเก็บแต้มสำคัญสำคัญแบบนี้ต่อไปได้นะครับ ส่วนในผู้เล่นแนวอื่นๆเนี่ยผมว่าวันนี้ตรงกลางก็ตามมาตรฐานไปนะครับปาเตไรส์เนี่ยก็ครองแดนกลางได้ค่อนข้างอยู่โอเดกาดก็เริ่มที่จะมาเข้าร่องเข้ารอยมากขึ้นจากการมีแอสซิสต์ในวันนี้นะครับ โดยใน3ตัวบนเนี่ยทอสซาก็โอเคนะครับสลับมาร์ติเนลลี่มายิง ก็มีการยิงประตูเกิดขึ้นสเตอร์ลิงก็อาจจะสร้างสรรค์ได้ดีนะครับแต่ก็นั่นแหละครับการขาด game time ที่ค่อนข้างนานไปนะครับ ก็อาจจะ ประสิทธิภาพเนี่ยในสุดท้ายเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเคาะสนิมหน่อยนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับอาจจะเป็นสไตล์คล้ายๆกับเบลเชซุสเนี่ยที่ ตอนแรกเนี่ยขาดความมั่นใจนะครับก็ด่ากันจนได้ดีนะครับตอนกลับมายิงในคาราบาวครับกับพาเลตแล้วก็มั่นใจยาวๆแล้วก็นั่นแหละครับไปโชคร้ายเจ็บยาวซะอีกก็คิดว่าสเตอร์ลิงเนี่ยอาจจะอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอยู่นะครับโดยส่วนตัวผมคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับคือผมคิดว่าเขาลากเลื้อยอะไรดีเลยแต่ปัญหาสเตอร์ลิงเนี่ยคือจังหวะสุดท้ายนะครับซึ่งต้องรอเวลาที่เขาจะกลับมามั่นใจเนี่ยแหละครับคงจะ กลับมาดีขึ้นตรงจุดนี้นะครับ ส่วนฮาแวร์ตนะครับก็นั่นแหละครับเป็นช่วงเวลาที่ยังคงย่ำแย่งต่อเนื่องนะครับเจอข่าวขู่ฆ่าด้วยอะไรเงี้ยมันก็วันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าเล่นไม่ค่อยมั่นใจเลยนะครับเจ้าตัวก็ผมมองว่าวันนี้ก็ค่อนข้าง drop สำหรับฮาแวร์ตนะครับภาพรวมอาร์เซนอลก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นการเล่นจากเกมรับที่เด่นนะครับส่วนตัวอื่นตรงกลางกับปีกนะผมว่าก็โอเคนะครับไม่ได้ถึงขั้นแบบเลวร้ายอะไรเลยผมว่าค่อนข้างดีด้วยซ้ำไปในวันนี้ภาพรวมปืนก็เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนสเปอร์นะครับ ก็ผมมองเห็นจุดดีนะคือประตูที่ซื้อมาใหม่เนี่ยแหละครับกินสกี้คือดูตั้งแต่วันลิเวอร์พูลแล้วนะครับวันนั้นเซฟกระจายเลยวันนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับวันนี้ผมว่าคินสกี้นะดูจะค่อนข้างเข้าท่าเลยนะครับ ดูมีหน่วยก้านที่ดีแล้วก็เซฟไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน โดยจุดอื่นๆเนี่ยผมก็รู้สึกค่อนข้างที่จะเฉยๆหมดเลยนะครับโดยแดนกลางแดนบนเนี่ยควรจะทำอะไรได้มากกว่านี้ในทุกๆคนเลยนะครับ ส่วนเกมรับเนี่ยก็ผมว่าตามสภาพนะครับคือมันก็ได้ประมาณนี้นะครับกับชุดที่เป็นไม่ใช่เซนเตอร์อาชีพกันแบบอาชีพเกอะไรเงี้ยผมก็ไม่อยากวิจารณ์อะไรมากนะครับ ปอโลกับสเปนวันนี้ก็เจอปีกเจาะเป็นว่าเล่นเหมือนเดิมนะครับคือพยายามจะบุกนะครับแต่มันบุกไม่ขึ้นแล้วก็เกมรับไม่ได้อีกก็เนี่ยประมาณนี้ไปนะครับส่วนการแก้เกมของนายแอนก็ เห็นแล้วท้อแทนนะครับก็ตามนั้นไปที่เล่าไปในเกมเลยนะครับคงจะต้อง ไปว่ากันในเกมถัดไปแหละครับ โดยทิ้งท้ายกันไปนะครับสถานการณ์ตารางคะแนนอาร์เซนอลพูดไปแล้วนะครับตาม4คะแนนเดี๋ยวก็อย่างเงี้ยกดดันลิเวอร์พูลได้ดีเลยนะครับคิดว่าหลังจากนี้อาร์เซนอลน่าจะกลับมาได้ดีแล้วนะครับโดยไปเสริมกองหน้าไปอีกหน่อยเนี่ยผมว่าจะอุ่นใจได้มากกว่านี้นะครับถ้าเป็นภาพนี้ไปอยู่เนี่ยผมคิดว่าคงจะชนะได้เรื่อยๆแหละครับแต่อาจจะหืดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนสเปอร์นะครับก็ โอ้โหทัวร์โซนล่างของแท้เลยนะครับปีนี้ตอนนี้อยู่ที่13แล้วนะครับจากวันนี้เนี่ยเหมือนว่า เมื่อวานเวสต์แฮมจะชนะไปก็เลยแซงขึ้นมาเนี่ยแหละครับเลยตรงตอนนี้สเปอร์ตกมาที่13แล้วนะครับแล้วมีโอกาสที่จะโดนแมนยูแซงอีกนะครับในวันพรุ่งนี้ถ้าชนะเซาท์แฮมป์ตันซึ่งก็มีโอกาสเกิดขึ้นสูงอาจจะทำให้สเปอร์ตกมาอยู่ที่14เลยก็ว่าได้นะครับแล้วที่มัน ตลกเลยก็คือพวกเขามีประตูได้เสียที่บวก11นี่แหละครับคือโอ้โหเหลือจะเชื่อนะครับว่า เล่นคือแบบ เขาแบบขายตั๋วของจริงนะครับแต่แบบว่าประสิทธิภาพไม่ได้เลยนะครับในแง่ของตารางคะแนนกับการเล่นบอลลีกระยะยาวแบบนี้นะครับมันไม่ work จริงๆนะครับกับสเปอร์นะแอนแผน ที่เห็นณตอนนี้นะครับคือไปไปมาๆเนี่ย โอ้โหมันแต้มจะเท่าคริสตัลพาเลซที่ต้นฤดูกาลเนี่ยตอนแรกเขาสตาร์ทได้ไม่ดีด้วยซ้ำนะครับแต่ตอนนี้แต้มเท่าพาเลซซะแล้วนะครับที่วันนี้ชนะ นะครับก็โอ้โหเดี๋ยวหนังชีวิตกันต่อไปแหละครับก็ กลับมาสู่ร่างเดิมนะครับคือวันคาราบาวเนี่ยคือเล่นเป็นคนละทีมจริงนะครับพอกลับมาวันนี้ในบอลลีกกลับมาเป็นสภาพเดิมอีกแล้วนะครับก็ เป็นแบบอย่างนี้ต่อไปนะครับสเปิร์มเดี๋ยวมาดูกันว่าปีนี้เขาจะไปจบที่ตรงไหนนะครับนาแอนนี่ก็ดูจะได้รับการหนุนหลังยาวๆด้วยเดี๋ยวรู้เรื่องกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันไปนะครับก็สำหรับการคุยหลังเกมคู่นี้ก็ขอจบเป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็ถ้าหากใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการคลิปต่อไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็จัดมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เวลาหมดเวลาแล้วนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ